สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนกันนะครับของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้สำหรับ iPhone 14 Pro Max นะครับตัวเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ซึ่งปัจจุบันนะครับในเรื่องของราคาก็มีการปรับลดราคาลงมาเรื่อยๆนะครับทั้งการซื้อแบบไม่ติดโปรหรือว่าซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดของราคาล่าสุดมาให้ท่านดูกันไปเรื่อยๆนะครับค่อยนำราคามาเปรียบเทียบกันว่าจะซื้อเป็นแบบไหนดี ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 29 มีนาคมปี 2023 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับขายโดยทาง Apple มาขายผ่านทาง Lazada นะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 44,900 บาท ก็ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 40,300 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน จ่ายเพียงเดือนละ 4,030 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับแคมเปญครบรอบวันเกิด 11 ปีของทาง Lazada นะครับท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งก็จะนำมาใช้ลดราคาได้อีกด้วยนะครับในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ถึง1เทราไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับอีกร้านหนึ่งจาก Lazada จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน Lastmall ตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 44,900 บาท ลดราคาล่าสุดเหลือ 42,600 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ความจุมี 4 ความจุนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูรีวิวเพิ่มเติมก่อนซื้อได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 44,900 บาทนะครับลดราคาล่าสุดเหลือ 41,500 ก็คือจะมีคูปองส่วนลดให้ทันที 1,900 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับความจุมีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับขายโดยทางร้าน Studio 7 สำหรับ iPhone 14 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับราคาเริ่มต้นที่ 42,900 บาทสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ถ้าเป็น 256 กิกะไบต์ก็ 45,775 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรี ความจุมี 2 ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านชอบก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ ปิดท้ายกันที่ราคาจากร้าน Banana IT โดยตรงนะครับเราสามารถไปซื้อที่หน้าร้านได้ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับสำหรับ iPhone 14 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 44,900 บาท ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 42,900 นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max นะครับจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ Banana IT นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับแต่ว่าราคาถูกที่สุดก็น่าจะเป็น Lazada นะครับเพียงแค่ 40,300 บาทเท่านั้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรก ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 14 Pro Max ความจุ 128 GB นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับซื้อได้ที่ราคา 29,700 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 2199 นะครับซื้อได้ราคา 29,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเลยนะครับโปร 1499 ซื้อได้ราคา 33,300 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับซื้อได้ที่ราคา 34,600 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ซึ่งทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน เราจะต้องใช้จนครบสัญญานะครับถึงจะสามารถยกเลิก หรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 14 Pro Max ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 34,900 บาท มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุมี 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์สั่งซื้อออนไลน์นะครับเขาจัดส่งให้เราถึงบ้าน หรือว่าจะเลือกไปรับที่ศูนย์ True Shop ใกล้บ้านเราก็ได้ ถ้าสั่งซื้อออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทสำหรับรายละเอียดโปรเน็ตรายเดือนนะครับมีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือก มาดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือน ซื้อได้ราคา 34,900 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้ามีโปร 1199 ก็ซื้อได้ราคา 36,600 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน สัญญา 12 เดือนทั้ง 2 โปรนะครับส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True นะครับซื้อได้ที่ราคา 36,600 บาท เมื่อไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 บาท โปร 899 ซื้อได้ราคา 38,300 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 โปร 699 ซื้อได้ราคา 39,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท สัญญา 12 เดือนทุกโปรนะครับส่วนโปรสำหรับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคาเท่ากันคือ 36,600 รายละเอียดของโปรก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับกับการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับซื้อได้ที่ราคา 35,600 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 2,140 บาท โปร 899 ซื้อได้ราคา 37,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ที่ราคา 38,900 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาทเท่านั้นนะครับทุกโปรก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่านะครับจากราคาปกติ 44,900 บาท ก็ลดราคาเหลือ 40,300 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS สำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max ความจุ 128 GB มีให้เลือก 4 สีนะครับ สีดำ สีม่วง สีทอง แล้วก็สีเงิน ราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 44,900 นะครับ ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 43,000 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนที่น่าสนใจนะครับ แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของทาง AIS นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 35,300 มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 3,000 บาทนะครับ โปร AIS Hot Deal เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ที่ราคา 34,300 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ประมาณ 1,000 บาทถึง 3,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่กับทาง AIS นะครับซื้อได้ที่ราคา 35,300 มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็ตั้งแต่ 1,000 ถึง 3,000 บาท เช่นเดียวกัน โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นโปร AIS Best Buy สำหรับลูกค้า Serenade นะครับซื้อ iPhone 14 Pro Max ได้ที่ราคา 36,000 บาท แถวด้านล่างนะครับเป็นโปร AIS Best Buy แบบแรกสำหรับลูกค้าที่ใช้แบบรายเดือนอยู่แล้วนะครับซื้อได้ที่ราคา 35,300 บาท ส่วนคนที่ไม่ติดสัญญา ซื้อเครื่องเปล่าได้ราคา 42,000 บาทนะครับ ลูกค้าทั่วไปก็ซื้อได้ที่ราคา 43,000 บาท นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max จากทางด้านค่าย AIS นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 14 Pro Max โปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับ ท่านชอบแบบไหน สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ Banana IT นะครับกดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดของราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ